สบายดี
อืม
มินตาสาวลาวจ้า
สวัสดีครับปัญญาสำลิดครับ
ตอนนี้เฮา
อยู่ในอยู่ในห้องงาน
อยู่ใน อยู่ในห้องงานอยู่ในถ้ำเฝ้าถ้ำคือเก่า
อยู่ในถ้ำ อ่าเกือบค่ำแล้วก็ยังเฝ้าถ้ำคือเก่า
<laughs> แม่น เฝ้าถ้ำคือเก่า บ่ว่ามื้อหยังก็เฝ้าถ้ำคือเก่าเนาะ
อืมเฝ้าเฝ้าถ้ำมันก็บ่แม่นเฝ้าถ้ำซื่อๆดอกมันก็มีแนวมีแนวเฝ้าอยู่เนาะ
<laughs> แม่นมีแนวเฝ้า
มีแนวเฝ้ามีแนวเฮ็ดอยู่ อยู่หน้าคอมหน้าเครื่องคือเก่าครับผม
แม่น แม่น ตอนนี้เฮา กำลังเฮ็ดงานรอเวลา
รอเวลา
จะไป พาพ่อใหญ่ไปรับสาวลาวพี่น้อง
เออ <laughs> มื้อนี้สาวลาวสิมายาม
แม่นสาวลาวสองคนเด้อพี่น้องโสด
อ่า สวัสดี
<laughs> ผู้หนึ่งผู้หนึ่งเป็นแม่ฮ้างลูกติด
อ่า
แต่อายุยังน้อยอยู่พี่น้อง
อ่า
อายุประมาณ สิบเก้าปีหรือว่ายี่สิบปีนี่แหละประมาณนี้แหละ แต่ผู้งามผู้งามเด้พี่น้อง
โอ้ย เดี๋ยวพ่อใหญ่สำเร็จก็สิเห็น
ลูกติด
อ่ามื้อนี้ล่ะเนาะ
<laughs> ลูกติดผู้หนึ่งลูกสาวกับอ่าได้อ่าสามปีบ่ฮะ
ลูกลูกลูกเพิ่นบ่
สามหรือว่าสี่ปีนี่แหละอ่าลูกสาว
อ่าสามหรือสี่ปีก็แสดงว่าเพิ่นได้ลูกตั้งแต่อายุสิบห้าเนาะ
สิบหกสิบห้าปี
สิบห้าปี
สิบห้าปีแต่ผู้งามเด้พี่น้อง
อืม ก็เป็นพี่น้องนี่แหละเนาะเป็นพี่น้องเป็นเครือญาตินี่แหละเนาะ
เป็นพี่น้องแบบอ่า
เป็นพี่น้องอ่า
ที่จริงอ่า
พี่น้องร่วมบ้านเนาะ บ่ คือเป็นพี่น้องกับแซ่เตือนคือกันบ่
ที่จริงมินตาจะเอิ้นว่าอ่าอาเด้
บ่
แม่น
โอ้จะเอิ้นเพิ่นว่าอา
แม่น เพราะว่าเฮาแบบคืออ่า สมัยนี้เนาะเขาเจ้าลางคนเขาก็บ่บ่เอิ้นเอิ้นแต่ชื่อก็มีพี่น้อง เออ ส่วนพ่อใหญ่ก็เฮ็ดงานคือเก่าหันหลังใส่คือเก่าเนาะพี่น้อง
<laughs> ก็
<laughs> หันหลังคือเก่า
อันนี้ก็
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหน้า
อ่า
เอาไปเบิ่งหน้าเอาจั่งซี้เอา
<laughs> เออทั้งหน้าเลยมืดมันเนาะ
แม่น บ่มืดดอกขาวอยู่
<laughs>
นี่
โอเค อ่า งานเขาเจ้าจะเอาเอาไฟล์เสียงไปถ่าย
ถ่าย เอ็ม วี
ไปถ่าย เอ็ม วี วันที่สิบแปดนี้ครับ
สิบแปดวันอาทิตย์
วันที่สิบแปดวันอาทิตย์เนี้ย
แม่นวันอาทิตย์
โอ้ลืมมื้อนี้วันที่สิบห้าแล้วเนาะ
ลืมหยัง วันที่สิบห้ามื้อนี้น่ะ
เออสิได้ส่งเหมือนเพลงสาวคู่วันที่สิบเจ็ดเพิ่นสิมาร้อง ต้องต้องทำส่งวันนี้
อ๋อวันที่สิบเจ็ด
ส่งส่งส่งแล้วแล้วล่ะเฮ็ดเฮ็ดแล้วแต่ละก็
อ๋อเพลงใหม่ที่ว่าอันคู่หั่นหวะ
เออคู่เพิ่น
ผู้ชายหั่นบ่
ผู้หญิงตัว
อ๋อผู้หญิงบ่ อ่า วันที่สิบหกเพิ่นจะมาร้องบ่
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
วันเสาร์
อ๋อวันเสาร์เพิ่นจะมาร้องเนาะ อืม สาวลาวผู้อันผู้หนึ่งมาก่อนผู้หนึ่งขี่ยนต์ ผู้หนึ่งอ่าขี่รถ <laughs> ผู้หนึ่งขี่ยนต์มาฮอดก่อนเมื่อวานนี่แต่ผู้หนึ่งหันมาฮอดมื้อนี้แล้วก็ผู้หนึ่งมาขี่ยนต์ฮอดเวียงจันทน์
อ๋อแล้ว มามาถ่ายอยู่เวียงจันทน์
แม่นท่าอยู่เวียงจันทน์แม่น ท่าอยู่เวียงจันทน์นอนเวียงจันทน์คืนหนึ่งแล้วทีนี้ถ้าผู้อันขี่รถหันมาฮอดแล้วก็มาข้ามมานำกันขี่รถบัสนี่แหละ
ยับแน่ลายับมารถแห่
รถบัสออกห้าโมง
ยับให้แม่เข้าไปเด้งเข้าไปฮอน
ตอนนี้ก็ หกโมงแล้ว
ตุ้มสาวซ้ำหน่อยพากันถอยให้แม่ก่อนแม่สิเดาสิฮอน
อีกสองนาทีหกโมงพี่น้อง อีกสองโมงอีกสองนาที
ให้มันหลุดโลกไปเลย
ค่ะหกโมงเนาะน่าจะฮอดอันถ้าถ้าว่า
ประมาณหกหกโมงกว่า
ถ้าว่าอยู่ด่านบ่มีคนหลายก็ฮอดไวเนาะพี่น้องถ้าว่าอยู่ด่านมีคนหลายแล้วก็อาจจะช้าแด่
มันสาดตรงที่ไปจำพาสปอร์ต
แม่น ตรงที่ไปจ้ำพาสปอร์ตเรียงคิว
ต้องต้องเรียงคิวกันหลายเข้าแถว
แม่นบ่แม่นว่าแต่เรียงคิว
เป็นชั่วโมงพุ่นล่ะ
บ่แม่นว่าแต่เรียงคิวเด้พี่น้อง ลางเทื่อน่ะเราเขียนหนังสืออันนั้นน่ะมันบ่ถูกหรือว่าจั่งใดพู้นแหละ
เพราะว่าต้องเขียนแบบกรอกแบบฟอร์มว่าคุณจะมาที่ไหนคุณจะอาศัยอยู่ที่ไหนประมาณนั้น
อืม แม่นลางคนเขาบ่มีอันบ้านเลขที่เขาก็บ่ให้ข้าม เราบ่ใส่บ้านเลขที่เจ้าสิไปไสไปอยู่หม้องใดอยู่ไปเฮ็ดหยังเขาถามเดะ เพิ่นถามเดะ เพิ่นถามว่าจั่งซั้นถ้าบ่มีบ้านเลขที่เพิ่นก็บ่ให้ข้ามเพิ่นบ่ให้เข้าเดะ ซุมื้อนี้มื้อนั้นก็ข้อยป๊าโถข้อยก็ติดอยู่หั้นบักโดน
ว่าติดอันติดไอ้เขาเขียนใหม่เนาะเขาให้เขียนเขียนแล้วก็บ่
เออก็คือเจ้าเจ้าท่าหั้นแหละข้อยติดอันนั้นแหละเขาให้ไปเขียนใหม่
เขียนเขียนใบฟอร์มก็คือเขาเขียนไปแล้วอ่าเขียนเขียนไว้แล้วแล้วเขาบ่เอาเขาว่า
อืม เออ
มันบ่งามต้องเอาไปให้อืม
ซุมเขียน
ให้ซุ่มซุ่มที่รับเขียนเนี่ยเขียนใบละยี่สิบบาท
แม่น
อันนั้นเขียนยังไงก็เอา
แม่น
โอ้ ก็ก็บ่บ่ยังว่าอะไรกว่านี้เนาะก็คือเขาเขียนเขาเขียนเองเนี่ยเขาบ่เอา
แม่น แม่นเราเขียนเองเนาะเขาบ่เอา
แต่ว่าเออไปเขาไปเขาเขียนไหมว่าซั่น
แต่ก็บ่รู้ว่าบ่มั่นใจว่ารอบนี้เราไปเราเขียนเองเนาะเดี๋ยวเขาสิบอกให้เราไปบอกเพิ่นอันเขียนบ่
ก็ก็ก็จะลองอีกรอบนึง อีกรอบหน้าก็รู้
<laughs> แต่ว่าแต่ว่าของแตงโมน่ะข้ามได้เดะเพราะว่าเรามาค่ำเนาะ เพิ่นก็ เพิ่นถามว่าจั่งใดวะ เขียนเองบ่หรือว่าจั่งใดวะเพิ่นว่า แตงโมเว้าแนวใดหั้นล่ะลืมแล้วจำคำเว้าเลาเพิ่นเว้าบ่ได้เนาะ ของเพิ่นเพิ่นก็เขียนเองเนาะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะรอเวลาไปรับสาวลาวพาพี่พาพ่อใหญ่ไปหาไปรับสาวลาวมื้อนี้สาวลาวก็สิมานอนอยู่พี่แหละพี่น้อง
ก็ก็มามาพักอยู่พี่ล่ะ
ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้แม่นถ้าผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลก็มาเยี่ยมมายามเด้อสาวลาว
มาเล่นน้ำเด้อเลย
โสด แม่นผู้หนึ่งผู้หนึ่งลูกติด แม่ฮ้างลูกติด ผู้หนึ่งแต่อายุยังน้อยอยู่เด้อพี่น้อง
บ่แม่นเปิดตัวเด้อนี่
บ่แม่นเปิดตัวบอกบอกพี่น้องไว้ก่อน <laughs> แม่นพี่น้องมายาม
ก็คือพี่น้องมายามนี่สิแหละครับพี่น้องพี่น้องมายามเนาะ
เพิ่นเพิ่นมานอนพักนี่จัก คืนสองคืนนี่แหละ
ก็อาจจะมามาพักพักอ่า อ่าในก่อน
คืนสองคืนแล้วเพิ่นสิไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ
อ่า มามายามต่างมายามกันซื่อๆนั่นล่ะ
แม่น เพิ่นสิไปกรุงเทพเนาะพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเป็นจั่งใดัก็ติดตามเบิ่งว่าสาวลาวเป็นรูปร่างจั่งใดน่าฮักบ่ขี้ร้ายบ่
คร บ แต่เป็นคือมินตานี่ล่ะมินตากับสาวลาวคือกัน <laughs>
<laughs> แม่นลางเทื่อมันก็น่าฮักกว่ามินตาเด้
เออครับผมเอาจังค่อยแต่เบิ่งในคลิปเนาะ
<laughs> แม่น ไปแล้ว บ๊ายบาย
ครับผมสวัสดีครับ